วันนี้จะพาไปดูฉากคิวบูหรือฉากแอคชั่นของหนังเรื่องกำนันเหี้ยม หนังที่บอกว่าเป็น ภาคต่อ จากเรื่องมันนะครับที่ ฉายในปี สองพันสิบแปด ส่วนกำนันเหี้ยมนั้น สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ ผู้สร้างก็คือพรานนกภาพยนตร์นะครับ ก็คือคุณเปียกมีคุณสุดนั่นแหละครับเป็นทั้งผู้สร้างแล้วก็ผู้กำกับการแสดง หนังเรื่องกำนันเหี้ยมนั้นฉายครั้งแรกเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่โรงหนังเพชรรามา โรงหนังเพชรเอ็มพาย ยังไม่เคยออกเป็นเทปวิดีโอไม่มี วี ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี ลิขสิทธิ์นะครับ นี่เป็นภาพจากกากฟิล์มชุดสุดท้าย ที่พิมพ์ไว้เป็นฟิล์ม สิบหก มม สโคปนะครับ หลงเหลืออยู่จบเรื่องแต่ว่าโดนความชื้น ภาพลอกๆเส้นเสียงเสียหาย หัวม้วนท้ายม้วนนี่บางทีดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับ วันนี้ก็เลยตัดเอาเฉพาะฉากที่เป็นฉากแอคชั่นของหนัง หรือว่าฉากคิวบูนะครับ เอามาให้ดูนะครับดูแล้วก็คุยกันไป เพื่อให้ท่านได้ดูภาพให้มากที่สุด ผมก็ปรับ speed ให้เร็วขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ให้เห็นหนังไวๆนะครับเพราะว่าฉายแบบ ไม่เปิดเสียงนี่ต้องทำภาพให้เร็วขึ้นนะครับ ตัวละคร หลักๆในเรื่องกำนันเหี้ยมที่ยังเป็นคนเดิมก็คือสมบัติเมธานีครับ รับบทเป็น จ่าเยี่ยมยอดยิ่งตามเดิมนะครับอีกคนหนึ่งก็คือคุณ นาถภูวนัย รับบทเป็นโจมกำแพงแสนนะครับ สองตัวละครหลักนี่แหละครับก็คือทั้งสมบัติและก็นาถยังเป็นตัวละครเดิมอยู่ ดูแรกๆนี่เห็นสมบัติเหมือนเดิมนะครับเห็นคุณนาถภูวนัยเหมือนเดิม แต่จริงๆในเรื่องนี้ หนังต้อง เรียกว่าอายุผ่านไปอีกเกือบยี่สิบห้าปีนะครับเพราะว่า ลูกหินนะครับลูกเล็กๆในเรื่องมันที่แสดงโดยเด็กชาย ปรีชาเกิดกำแพงพอมาถึงเรื่องกำนันเหี้ยมนะครับลูกหินโตเป็นหนุ่มแล้วก็แสดงโดยคุณลักษณ์อภิชาติที่เห็นเมื่อสักครู่นี้แหละครับ แล้วก็นี่สองคน พ่อลูก ลักษณ์อภิชาติ เป็นลูกหินสมบัติเป็นจ่าเยี่ยม ถูกเขาตีสลบนะครับเอามามัดไว้ที่ทางเสือผ่าน แล้วนี้ก็ ออกมาได้ก็มาเรียกว่ามาตะลุยบาร์ของกำนันเหี้ยมนะครับ คือเป็นกำนันนะครับชื่อว่าเหี้ยมก็เลยเรียกว่ากำนันเหี้ยม ก็แสดงโดยคุณเปียกมีคุณสุดผู้กำกับเรื่องนี้แหละครับเป็นเจ้าของบาร์แห่งนี้ ส่วนดามดัสกรที่เห็นเมื่อสักครู่ตอนต้นๆนั้น เป็นผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อว่าผู้ใหญ่หาน ซึ่งในเรื่องนี้ทั้งสองคนนะครับก็คือทั้งกำนันเหี้ยมแล้วก็ผู้ใหญ่หาญ เป็นตัวละครที่เกิดขึ้นใหม่นะครับของหนังเรื่องเรื่องนี้แหละครับ แล้วก็ ท้องที่ที่ทำให้เกิดหนังเรื่องนี้นั้นเขาเขียนว่าเป็น อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ นี่ครับกำนันเหี้ยมคนนี้แหละครับคุณเปียกมีคุณสุด ศรีสวัสดิ์นั้นเขาไม่บอกจังหวัดนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นกาญจนบุรีนะครับ นี่คุณวิทยาสุขดำรงนะครับเป็นนายตำรวจย้ายมาใหม่พอย้ายมาใหม่ไฟแรงก็จับลูกน้องของคุณ ดามดัสกรหรือว่าผู้ใหญ่หาญ แล้วก็จับคนของกำนันเหี้ยมนะครับเอาไปขัง แต่ว่ากำนันเหี้ยมนั้นใช้อิทธิพลนะครับร่วมมือกับ นายตำรวจที่ไม่ค่อยจะตรงฉินเท่าไหร่ ก็ปล่อยตัวออกมาโดยไม่มีการประกันตัวทีนี้ก็ถึงเวลาเอาคืนนะครับก็คือ กำนันเหี้ยมนั้น ยุยงชาวบ้านให้ขับไล่นายตำรวจคนใหม่คนนี้ออกจากพื้นที่ แล้วก็พาชาวบ้านนั้นมารุมทำร้ายนายตำรวจ แต่ว่าหนังไม่ได้จบแค่นี้นะครับ นี่ครับ ทั้งจ่าเยี่ยม ทั้งโจมกำแพงแสนทั้งลูกหิน แล้วก็ วิทยาสุขดำรงที่เป็นนายตำรวจนี่แหละครับเดี๋ยวก็จะร่วมมือกัน ฉากนี้เป็นโรงเรียนนะครับที่ จะมีครูคนหนึ่งหน้าตา เหมือนกับเมียจ่าเยี่ยมยอดยิ่งในเรื่องมันนะครับ เขาก็เอาคนเดิมนั่นแหละครับแสดงก็คือเอาคุณอรัญญาแสดง แต่ว่าคุณอรัญญานั้นในเรื่องนี้ชื่อครูเรไร เป็นลูกสาวของ กำนันเหี้ยมนะครับ นี่เป็นลูกน้องผู้ใหญ่หาญนะครับหรือว่าดามดัสกรที่เอาระเบิด กะจะโยนใส่จ่าเยี่ยมตอนนี้จ่าเยี่ยมก็แกล้งนะครับ จะจีบครูเรไรคนนี้แหละครับนี่ครับดูครับ แต่ว่าคนที่เป็นตัวกันให้ก็คือลูกหินนะครับ ก็คือคุณลักษณ์อภิชาตินะครับบางคนบอกว่าทำไมเอาลักษณ์อภิชาติ มาแสดงเป็นลูกชายของสมบัติเมธานี ก็เป็นเรื่องของหนังนะครับดูกันสนุกสนุกนะครับ นี่ครับ มุกนี้ก็คือ แกล้งหลอกว่าสมบัติเป็นคนบ้า นี่ครับ ครูอรัญญาหรือครูเรไรนี่ให้เด็กเอาไม้ไล่ตี ตอนนี้ถึงเวลาที่จะเป็นปฏิบัติการที่จะต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายนะครับขวามือคุณสัตสิมาสิงห์สิรินะครับเล่นเป็น เหมือนกับสมัยนี้เขาเรียกเล่นเป็นกิ๊กของกำนันเหี้ยมนะครับ นี่คุณวิทยานี่เมียถูกฆ่าตายทีนี้ก็จับมือกันทุกฝ่ายนะครับ เพื่อที่จะล้มล้าง จริงๆจะบอกว่าล้มล้างกำนันเหี้ยม แต่ว่าจริงๆแล้วกำนันเหี้ยมนั้นถูกหักหลังไปแล้วนะครับ ถูกผู้ใหญ่หาญซึ่ง หักหลังกำนันเหี้ยม จับตัวมาพร้อมกับลูกสาวนะครับ ลูกสาวของกำนันเหี้ยมคนหนึ่งนะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นดาราหน้าใหม่ ถูกจับตัวมานะครับ นี่ครับ กำนันเหี้ยม จ่าเยี่ยมกับ ลุงพลอยก็คืออดีนันท์สิงห์หิรัญโจมกำแพงแสนนะครับ นี่ครับเก็บกำนันเหี้ยมเลยครับทีนี้ก็คิวบู๊ล่ะครับมาดูกันนะครับว่าคิวบู๊ของกำนันเหี้ยมที่กำกับโดยคุณเปียกนั้น จะสนุกกว่าเรื่องมันหรือเปล่าครับ เรื่องมันนั้นคุณ เปียกมีคุณสุด สร้างให้กับคุณบัญญัติเดชากรนะครับ เรื่องนี้สร้างเองกำกับเอง นี่ครับ เก็บอาวุธปืน ตำรวจก็มาครับ หนังจะใช้วิธีตัดสลับกันไปตัดสลับกันมานะครับระหว่างที่ แต่ละคู่นั้นต่อสู้กันนี่คุณโดมสิงห์โมลีนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับที่ ชีวิตไม่ค่อยจะโสภานักก็เลยตามเก็บลูกน้องของผู้ใหญ่หาญนี่แหละครับ ก็เรียกว่าช่วยราชการส่วนหนึ่งนะครับ แล้วมาดูที่ นี่นะครับที่ โกดังสินค้า เก็บของสินค้าหนังเขาพล็อตเรื่องให้ด้วยนะครับว่า ตัวผู้ใหญ่หาญนั้นมีความมักใหญ่ใฝ่สูงนะครับคิดจะ แบ่งแยกดินแดนด้วยนะครับเพื่อให้ ดูมันแรงขึ้นหน่อยนะครับสำหรับที่ชาวบ้านจะช่วยกันรุมปราบนะครับ นี่ครับ ปีนขึ้นไปจะระเบิดนะครับแต่ว่า คุณลูกหินนะครับคุณลักษณ์อภิชาติในเรื่อง นึกถึงเด็กชายปรีชาเกิดกำแพง ดูจนจบแล้วนะครับลูกหินนี่เป็นนายตำรวจพิเศษจากกรุงเทพนะครับ นี่ครับดูครับ ลักษณ์อภิชาติ กับฉากคิวบูโยนบันไดทิ้งเลยโอ้โห โอ้ยเจ็บครับ เดี๋ยวมีลูกแถมไหมครับมีครับนี่ครับ นี่ ผู้ใหญ่หาญนะครับ ดามดัสกร ลูกน้องเห็นตำรวจมาเยอะ <laughs> กลัวสู้ไม่ไหวมาบอกลูกพี่ครับลูกพี่ <laughs> ขออนุญาตหนีนะครับลูกพี่วางปืนเฮ้ยไปแล้ว นี่ครับ ลูกพี่ไม่ให้ไป แล้วทีนี้ผมว่า มุกนี้แหละครับจะเป็นมุกเด่นของหนัง รถจิ๊บ ติดปืนกลนะครับ คุณดามดัสกรก็เป็นคนยิงปืนกลแล้วก็ จะฝ่าวงล้อมของตำรวจนั้นหนีออกไปนะครับ นี่จ่าเยี่ยมกับ ลุงพลอยอดินันท์สิงห์หิรัญนะครับ คุณนาถภูวนายหรือว่าโจมกำแพงแสนเห็นนะครับ แต่นี้ตอนนี้เขวี้ยงระเบิดไปก่อนนี่ครับระเบิดโกดัง เก็บสินค้าเถื่อนนะครับเก็บอาวุธปืน นี่ใคร ผู้ร้ายครับ เดี๋ยวหนังจะตัดสลับนะครับ นี่คุณลักษณ์อภิชาติ ระเบิด เรียกว่าป้อมนะครับ หอคอยสูง นี่แหละครับที่ว่าเป็นมุกเด็ดหรือว่าเป็นฉากเด็ดที่ เขาดีไซน์ขึ้นมาเพื่อให้หนังมันดู น่าตื่นเต้นขึ้นนะครับ นี่ครับ เหมือนจะไม่ทัน ไม่ยอมครับวิ่งครับนาถภูวนัยโจมกำแพงแสน กำแพงแสนนี่อยู่นครปฐมนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ศรีสวัสดิ์ผมถึงคิดว่าเป็น อาจจะเป็นศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีนะครับเพราะว่ากำแพงแสนจะได้เดินทางไปง่ายนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับต่อสู้กันกับบนรถจิ๊บขณะวิ่งนะครับรถจิ๊บติดปืนกลไม่มีคนขับ ก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ พวงมาลัยมันแข็งมา แล้วก็สู้กันโอ้โหดูครับตุกตักตุกตัก เอามือเอามือแตะ ไม่ใช่เอามือเอาเท้าแตะ พวงมาลัยนะครับจะขับก็ขับไอ้คนหนึ่งก็จะต่อยก็ต่อยนะครับ เรียกว่าทำให้ ตื่นเต้นหวาดเสียวนะครับดูครับ ถ่ายมุมไกลเป็นทางลาดลงด้วยรถก็ไหลนะครับสู้กัน นี่แหละครับผมว่า เขาน่าจะต้องการให้ ฉากนี้เด่นขึ้นมาหน่อยนะครับ ทีนี้โอ้โหรถจะตกเหวครับไปแล้วครับตกเหวระเบิด กระโดดขึ้นมาทันได้มองดูระเบิดเสร็จต่อยกันอีก <laughs> นึกว่าจะจบแค่นี้ใช่ไหมครับ ไม่ครับ โอ้โหข้างล่างเป็นน้ำด้วยนะครับ นี่ครับ ต่อสู้กัน กับคุณ ดามดัสกรนะครับ เล่นเป็นผู้ใหญ่หานชื่อหาน แต่หนังชื่อกำนันเหี้ยมครับ สี่สิบแปดปีที่แล้วนะครับเรื่องนี้ นี่สภาพฟิล์มนี่ นี่ขนาดทำให้ชัดที่สุดยังได้แค่นี้นะครับเนื่องจากว่า ฟิล์มเรียกว่าฟิล์มเสื่อมคุณภาพนะครับความคมชัดก็จะหายไป หลุดลงไป ยังต่อกันอีกครับหลุดลงไปบน บนหน้าผานะครับดูครับ นี่แหละครับผมถึงว่า น่าจะดีไซน์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ดูให้หนังมีมีเกรดขึ้นมาหน่อยนะครับ ดูครับถูกยิงครับ จะยิงซ้ำกระสุนหมดต้องเจอมีด ผู้ใหญ่หาน จุ๊บ เจอมีดปักเข้าไป เตะนะครับ ตกลงเหวครับ ก็จบไปหนึ่งผู้ใหญ่หาน ทีนี้ก็กำนันเหี้ยมนะครับไล่ ยิงลูกน้องนะครับเอากระสุนหมด จะไปช่วยสาวๆนะครับครูเรไรนี่ครับ ให้หนีไปนะครับดูครับลูกน้องมาเยอะนะครับ <laughs> ฉากนี้กลายเป็นว่า กำนัน จ่าเยี่ยมนี่เรื่องนี้ออกจะตลกขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ออกแนวตลกออกแนวกุ๊กกิ๊กนะครับดูครับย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 ับ ใช้สากนะครับไม่ใช่เรื่องไอ้สากเหล็กนะครับ นี่ครับไอ้สากเหล็กนี่หาหนังดูไม่ได้เหมือนกันนะครับ เรื่องย่อก็สั้นเหลือเกินนะครับ นี่ครับ สามสาวนะครับ เดี๋ยวผมจะดูมั่งน่าจะเป็นคุณศศิมาอีกคนหนึ่ง แล้วก็นะ ดาราใหม่คนหนึ่งนะครับแล้วก็คุณอรัญญา อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ โอ้ยนี่ไงโอ้ยนี่ครับดักตีครับ แล้วก็เอาไปซ่อนนะครับกลัวเขาจะเห็นนี่ครับถึงบอกว่า สมบัติเมธานี จ่าเยี่ยมนี่ตลกนี่ครับหายไปไหนหมด อยู่นี่เอง จับฉุดครับ นี่ครับถูกตี มาแล้วครับจ่าเยี่ยม หายไปไหนวะอยู่ไหนวะ ไม่เห็น ได้ยินเสียงเดินมาครับตีไปก่อนแล้วครับตีขานะครับตีหน้าแข้งอ้าว ว่าจ่าเลย เอาละ นี่แหละครับ หนังเรื่อง กำนันเหี้ยม นี่ฉากจบครับ จะพาสาวๆนะครับครูเรไรไปเที่ยว เดี๋ยวก่อนครับ รถสปอร์ตขับเข้ามา คุณนาฏก็จะพาสาวอีกสาวหนึ่งไปทีนี้ลูกหินนะครับ ลูกหินนี่ตัวแสบเลยนะครับ นี่คมนะครับเป็นตำรวจกองปราบยศสูงกว่าพ่อพ่อเป็นตำรวจเป็นจ่า เป็นจ่ามาอีกยี่สิบกว่าปีจนลูกหินโตเป็นหนุ่มก็ยังเป็นจ่า ตรงนี้เป็นมุกเด็ดนะครับ นี่ครับเมียของโจมกำแพงแสน แล้วนี่ก็ เมียของจ่าเยี่ยมยอดยิ่งมาเจอกันทีนี้สาวๆสองคนจะทำยังไง เจ้าของเข้ามานะครับ ลูกหินเคลียร์เองครับมันนี่เลย เอาเอาเอาเดี๋ยว อุ้ยไม่ถนัดแขนติดแกะก่อน แล้วก็พาสาวๆไปเองครับ